EP 2762 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาวิชา กฎหมายเลือก กฎหมาย ภาษีอากร สอบวันที่ 11 ธันวาคม 2548 คำถาม ข้อ 7 บริษัทอรุณจำกัด ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการประกอบกิจการ ให้เช่าเครื่องจักรผลิตกล่องบรรจุอาหาร ซึ่งบริษัทคิดค่าเช่าตามจำนวนกล่อง ที่ผลิตได้ ในรอบ ระยะเวลาบัญชีปี 2546 บริษัทต้องการจูงใจลูกค้า ให้เพิ่มยอดการผลิต ที่ประชุมกรรมการบริษัทจึงอนุมัติให้ส่วนลดแก่ลูกค้า ที่บรรจุและขายผลิตภัณฑ์ ได้มากกว่า 50 ล้านกล่องทุกราย ซึ่งจะมีผลให้บริษัท ได้รายได้จากค่าเช่าเพิ่มขึ้น และผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัทได้แจ้งหลักเกณฑ์ดังกล่าวให้ลูกค้าของบริษัททราบ เป็นหนังสือ เฉพาะลูกค้าที่ทำยอดการผลิตถึงเกณฑ์ ที่ได้รับส่วนลดทุกราย โดยส่วนลดดังกล่าวบริษัทจะลดให้ในขณะให้บริการเช่าเครื่องจักร เมื่อลูกค้าบรรจุและขายผลิตภัณฑ์เกิน 50 ล้านกล่อง และหักส่วนลดดังกล่าวออกจากราคาค่าบริการ โดยให้เห็นไว้ ชัดแจ้งว่า ได้มี การหักส่วนลดไว้ในใบกำกับภาษีแต่ละครั้ง และบริษัทนำส่วนลดดังกล่าวมาคำนวณหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ ในรอบ ระยะเวลาบัญชีปี 2540 ต่อมา เจ้าพนักงานตรวจสอบ การเสียภาษีของบริษัทอรุณจำกัดแล้วเห็นว่าการที่บริษัท ไม่ได้แจ้ง การให้ส่วนลดแก่ลูกค้าทุกราย และมีบริษัท ที่ได้รับส่วนลดตามเกณฑ์ที่บริษัทอรุณจำกัด กำหนด มีเพียง5 ราย การให้ส่วนลดดังกล่าว จึงเป็นการให้ โดยเสน่หา ไม่อาจนำมาหักเป็นรายจ่ายได้ และการที่บริษัท ไม่ได้นำส่วนลดดังกล่าว มารวมเป็นมูลค่า ของฐานภาษี ในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการให้บริการเช่าเครื่องจักรไม่ถูกต้อง จึงประเมินให้บริษัทอรุณจำกัด เสียภาษีเงินได้นิติบุคคล สำหรับรอบ ระยะเวลาบัญชี ปี 2546 เพิ่มเติม พร้อมเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม และประเมินให้บริษัทอรุณจำกัดเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเพิ่มเติม พร้อมเบี้ยปรับ และเงินเพิ่ม โดยนำส่วนลดดังกล่าว มารวมเป็นฐานภาษีด้วย ให้วินิจฉัยว่า การประเมิน ของเจ้าพนักงานถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ตรงคำตอบข้อ 7 กรณีที่ประชุมกรรมการบริษัทอนุมัติแผนการให้ส่วนลดเพื่อจูงใจลูกค้าของบริษัทตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ซึ่ง มีการกำหนดไว้แน่นอน และใช้สำหรับลูกค้าทุกราย ของบริษัท ทั้งแผนการให้ส่วนลดเพื่อจูงใจลูกค้าบริษัทนั้น ถ้าลูกค้าสามารถผลิตและขายผลิตภัณฑ์ ได้ มากแล้ว บริษัท จะมีรายได้ จาก ค่าเช่าเพิ่มขึ้น รายจ่ายดังกล่าวจึงเป็นรายจ่าย เพื่อประกอบธุรกิจตามวัตถุประสงค์ของบริษัทอันเกี่ยวข้องกับธุรกิจ ของบริษัทโดยตรง การที่บริษัท ไม่ได้แจ้งให้ลูกค้าของบริษัทบางรายทราบถึงแผนการให้ส่วนลดนั้น มิใช่เป็นการเลือกปฏิบัติโดยเหตุส่วนตัว จึงยังไม่อาจถือได้ว่าเป็นรายจ่าย อันมีลักษณะเป็นการส่วนตัว หรือการให้โดยเสน่หา หรือการกุศล เมื่อบริษัทได้จ่าย รายจ่ายดังกล่าว เพื่อผล ในการดำเนินธุรกิจของบริษัท หรือเพื่อกิจการของบริษัท บริษัทย่อม นำมาถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ ประจำปี ภาษี 2546 ได้ ไม่ต้องห้ามตามประมวลรัษฎากร มาตรา 65 ทวิอนุ 1 และมาตรา 65 ตรีอนุ 3 และอนุ 13 วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4498/2543 สำหรับภาษีมูลค่าเพิ่ม เนื่องจากบริษัทเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียน ได้ลดค่าบริการให้ในขณะให้บริการ และได้หักส่วนลดดังกล่าวออกจากค่าบริการ โดยได้แสดงให้เห็นไว้ชัดแจ้งว่า ได้มีการหักส่วนลดไว้ ในใบกำกับภาษี ในแต่ละครั้งที่ออกแล้ว จึง ไม่ต้องนำค่าส่วนลดดังกล่าว มารวมเป็นมูลค่า ของฐานภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามประมวลรัษฎากร มาตรา 79 วรรค 3 อนุ 1 ดังนั้น การประเมินของเจ้าพนักงานทั้งสองกรณี จึงไม่ถูกต้อง และไม่ชอบด้วยประมวลรัษฎากร